กูตกใจเมื่อกี้กูจะเรียกมึงก็ไม่มา เอาเสียงซางใส่ได้ไหม
พูดอะไรไหมครับหมวย
พี่คะ
พูดได้เดี๋ยวพี่
พี่ได้เป็นคนโอนเงินให้กับ ไหมจริงไหมคะ พี่หมวยได้โอนเงินให้ไหมจริงไหมคะพี่ เรามีส่วนรู้เห็นในการช่วยเสียแป้งหลบหนีไหมคะ
เราหลบหนีไหมเขาหลบหนีไหมพี่
ช่วยไหมคะพี่
พี่นิดนึง
ไอ้ไก่ใช้คลิปพี่น้องก่อนเลย
ได้
ถ้าเราไม่ได้ทำชี้แจงได้ครับผม ไม่ได้ทำชี้แจงได้ครับพี่
ช่วยเสียแป้งหลบหนีไหมคะ พี่พูดได้นะปฏิเสธหรือว่ายอมรับคะพี่ ปฏิเสธหรือยอมรับคะ พี่รู้จักเสียแป้งมาก่อนไหมคะ เห็นบอกว่าพี่เป็นมือขวาของ เสียแป้งใช่ไหมคะ
พี่เจมรู้จักกับเสี่ยแป้งเหรอคะพี่
พี่รู้จักกับเสียแป้งมาก่อนไหมพี่
ใครเป็นคนมาประสานให้อะคะพี่
พี่เครียดไหม พี่ช่วยนักโทษร้ายแรงหลบหนีไหมคะ
พี่หมวยเคยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอุ้มจ้างวานค้าป่ะพี่